เอาละครับ ก่อนอื่นเลยผมก็ต้องขอกราบสวัสดี พ่อแม่พี่น้อง เพื่อนๆทุกคนเยาวชนชาวไทยด้วยนะฮะ ก็ตอนนี้ผมได้ทำการไปเปลี่ยน Memory Card มาแล้วนะครับหน่วยความทรงจำนั่นเองนะครับ ก็วันนี้เข้ามาชมอยู่กับผมในเกมอ่า Spider-Man Unlimited นะครับ ของค่ายเกม Loft นะครับ ซื้อลิขสิทธิ์มาเวลมาทำ ก็สำหรับเกมนี้ถ้าใครยังไม่รู้วิธีเล่นก็ อ่าเดี๋ยวผมเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะสอนคร่าวๆไปก่อนแล้วกันนะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้ที่มันอัปเดตมาก็จะมีหน้าเมนูสี่อันอันนี้นะครับ เช่นอันแรกเป็นทีมนะครับ อันที่สองคือเรียกตัวนะครับ ก็สามารถเรียก Spider-Man เขาเรียกได้ว่า จากจักรวาลอื่นๆนะครับ จากมิติอื่นๆมาได้นะครับ โดยต้องใช้ ไอ โอ เอท แรกนะครับ ไอ โอ เอท ก็คือไอแร่ผลึกคริสตัลสีม่วงๆนี้นะครับ ต่อไป จะเป็นในส่วนของภารกิจอีเวนต์ภารกิจอะไรพวกนี้นะครับ ก็นี่ด้านล่างจะมีห้องแชทอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ โอเค ต่อไปอันที่สี่คือเล่นนะครับ อันนี้จะเป็น map โหมดในเรื่องนะครับ ด่านแรกที่ผมจะเล่นก่อนเลยคือด่านนี้นะครับ ยวดยานยักษ์ ไปที่ยานซินิสเตอร์นะครับ เพราะว่า ตอนนี้ผมมีตัวละคร ตามที่มันกำหนดแล้วนะครับ ตัว ตาม ชุดสีแดงๆ เออ นี่ นะครับ โอเค ต้องมี Last Stand Spider-Man นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็มีแล้วไปเล่นกันดีกว่า วันเจอร์พากำลังเสริมออกมาจากยานลอยฟ้านั้นเพียบเลย ฉันต้องไปขึ้นที่ยานนั่นและถล่มพวกมันซะ ได้เวลาที่สไปเดอร์น้อยคนนี้จะออกบินแล้ว อ่า อะไรทำนองนี้นะครับ ออสคอร์ป ภารกิจยวดยานยักษ์นะครับ นี่ ตัวนี้ก็สุ่มได้มาตัวล่าสุดนะครับ ก็วิธีเล่นเกมนี้ ถ้าให้อธิบายรวบรัดเลยก็คือมันคล้ายกับคุกกี้รันนะครับ ถ้าเรา กดเลื่อนขึ้นที่หน้าจอมันจะเป็นการกระโดด ถ้ากด เลื่อนลงจะเป็นการสไลด์อย่างนี้นะ เลื่อนขึ้นกระโดด เราไม่ต้องคลิกอะไรครับ มันก็จะวิ่งให้อัตโนมัติคล้ายๆกับคุกกี้รันเลย ซึ่งเกมนี้เป็นอะไรที่ถ้าเกิดเล่นแพ้แล้วมันจะหัวร้อนมากนะครับ โอเคสำหรับภารกิจแรกผมเสร็จไปแล้วนะครับ นี่ mission สำเร็จนะครับ อืม เดี๋ยวตันแหละ จัดไปนะครับ ต่อไป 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 ตอนนี้ผมเล่นถึง chapter ที่สามนะครับ ตอนที่สามอันตรายไฟฟ้าแรงสูงนั่นเองนะครับ ด่านที่ผมถึงล่าสุดนี้คือด่านห้าสิบสองนะครับ
I'll stop the Sinister Six.
อ่าโอเค ทีนี้ผมก็สามารถเล่นได้แล้วนะ ไปเล่นกันเลยดีกว่า เราต้องเตรียมพร้อมรับการโจมตีของอิเล็กโทรทุกตัว ดูซิว่านายจะรวบรวมข้อมูลที่ช่วยเรารับรู้แผนการของพวกนั้นได้หรือเปล่า จัดไป เก็บข้อมูลศัตรูสิบสองชิ้น ก็ส่วนของศัตรูนะครับ จะสามารถกระโดด กดเลื่อนขึ้นเพื่อเป็นการต่อยศัตรูหรือว่า เลื่อนลงเพื่อสไลด์ถีบศัตรูก็ได้นะครับ โอเค ตามนั้นแหละ คร่าวๆ
Okay. Got something for you.
ฮึบ อืม ฮึบ อะไรทำนองนี้ ก็ในแต่ละด่านก็จะมีภารกิจที่แตกต่างกันไปนะครับ ความระดับความยากง่ายก็แตกต่างกันไป เช่นกัน เอื้อ ตาย ไม่เป็นไรนะครับ จะพยายามไม่หัวร้อน mission ล้มเหลว โอเค นายไม่มีน้ำยาเลยใช่ไหมเนี่ยฮะ เราจะเหมือนเป็ดโง่ นั่งบื้อจะดีเลยนะ ถ้าเราไม่มีข้อมูลนั่นน่ะ อ่ะ เล่นใหม่นะ กดข้ามไปเลย โอเค ตอนนี้เน้นทำภารกิจแล้ว โดดโดดสไลด์สไลด์นะ อึ๊บ อือหือ ไอ้ด่านในห้องแลบนี้จะยาก นิดหน่อยนะครับ ส่วนตัวสีทองนี่ถ้าเป็นไปได้ก็ควรจะฆ่ามันนะฮะ เพราะว่ามันเป็นทหารพิเศษนะครับ ถ้าเราฆ่ามัน เราจะได้ อืม ไอโซเอท เนี่ยครับ เช่นตัวสีทอง ได้มาตัวละหนึ่งชิ้นนะครับ จัดว่าคุ้ม อุ้ย ผมจะยอมจ่ายครับ มา
Break time's over.
ยอมจ่ายเพื่อให้ได้เล่นต่อเลยเนี่ย เพราะว่าภารกิจมันใกล้จะครบแล้วครับ ผมเสียดาย ถ้าต้องเริ่มเล่นใหม่แย่เลย จัดไป จัดไป อันนี้เป็นตัวที่สองในทีมของผมนะครับ เดี๋ยวจบตานี้เดี๋ยวผมอ่านรายละเอียดชื่อตัวละครของทีมผมให้ฟังนะครับ ว่ามีตัวอะไรบ้าง อุ้ย เกือบตาย โอเค ฆ่าตัวตายไปเลย อ่า ไป พอแล้วนะครับ เอาเหรียญเดียวก็พอให้จบภารกิจในเรื่องนะ
Spidey for the win!
นี่ โอเค เยี่ยม เลเวลตันละ สามตัวเลยตอนนี้ นะฮะ เดี๋ยวดูรับอีกทีก่อนโอเค ตอนนี้เลเวลสองเจ็ดแล้ว มาต่อ โอเค part แรกคร่าวๆประมาณนี้ก่อนนะครับ อืม คอลเลกชันอะไรพวกนี้ เนาะ เดี๋ยวขอตรวจเช็คคอลเลกชันก่อนนะ อือฮึ ทีมของฉัน ตัวที่เก่งที่สุดของผมตอนนี้คือ Spider Jameson Super Astronaut นะครับ ร่างไททัน ตัวที่สองคือ Ultimate Spider Woman Jessica Drew ตำนานนี่นะครับ ตัวผู้หญิงตัวเดียวในทีมของผมนะครับที่มี ต่อตัวต่อไปนะครับ หุ่นยนต์ Spider ระดับตำนานนะครับ ก็ระดับตำนานนี่จะเป็นเจ็ดดาว ระดับไททันคือแปดดาวนะครับ ระดับห้าดาวคือหายากนะครับ Spider Armor Blue Proof หายากนะครับ อันนี้ก็หายาก Future Foundation Spider-Man นะครับ ส่วนตัวใส่ชุดเท่ๆ อันนี้นี่ แหม Last Stand Spider-Man นะครับ ไม่ธรรมดา สี่ดาวจะเป็นระดับไม่ธรรมดา สามดาวจะเป็นระดับอ่อนที่สุดหรือกากที่สุดนั่นเองนะครับ นั่นก็คือระดับ อ่า ธรรมดานะครับ โอเค วันนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ